ครับเกิดปัญหาตอนเก็บถ่านครับ เนื่องจากช่วงท้ายครับมันบ่ทันใหม่ดีปานใดบ่ทันดับดีครับ มันก็เลยติดควันขึ้นมาผมก็เลย เอาดินลงไปคือเก่า ก็เอาใบไม้ของซุ่มใส่ข้างๆนี่แหละครับใส่น้ำใส่หยังไปแล้วก็ใส่ ทับปาก ข้างล่าง นี่ ไล่ขึ้นมา แม่ยายเราบอกว่าเอา ใบไม้เนี่ยแหละรดน้ำเอาแล้วก็เอาดินโบะตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลย ใส่ขึ้นมาไล่มาทั้งเทิง แล้วผมก็เลยเอาน้ำสีด เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนว่ามันห่อนบ่ เพราะว่ามัน ดินยังมีห้อยแตกอยู่นี่วะ จังบ่สนิทแต่ว่ายังมึงก็ยังอุ่นอยู่ครับยังอุ่นอยู่ นี่ บ่ทันแน่นดีปานใด เนี่ยฟังทางนี้นะครับนี่ฟังทางนี้มันยังมีควันอยู่กับข้างหน้า ทางท้ายนั้นมันเย็นแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว ไอ้ ก็ปิดไว้ นะซุ่มนี่ผมก็โกยขึ้นมาครับลงมาหอด อันนี้นี่ นี่ ตั้งแต่เขตนี่เขตนี่ เขตก้อนนี่แหละครับนี่ ไล่ลงมาเลย แบ่งแยกไปแล้วตัวนี้เย็นแล้วครับผมก็โกยขึ้นมา ว่าสิเก็บ ว่าเฮ็ด อันก็เอิ้นว่าจังไดก็ ไม้ ร่องอันนี้ครับ ร่องตะแกรงร่อน ใส่เข้าไป ว่าจะให้หลานสองคนนะเฮ็ด มาเขย่า ก็คือเอา ไปซื้อผ้าไปผู้หนึ่ง แล้วก็อีกผู้หนึ่งก็เอามาใส่แล้วก็ห่อน นะครับลักษณะจังซี่ สองฝั่งเลย ทางพุ่นก็มี เตรียมไว้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเธอฮอน สองคนแล้วมัน น้องสาวหลาเธอเจ็บมือ ก็เลยว่าสิให้เธอค่อยๆขนไปใส่ ให้อ้ายผู้ชายมันฮอนเอา ก็ใส่สังกะสีจากสังกะสีก็ใส่กระสอบ เมื่อวานได้อยู่ประมาณสักเดี๋ยว กระสอบล่ะแต่ว่ามันบ่ทันเต็มดอกครับผมก็ใส่ไปก่อนเพื่อ จังไอ้นี่จังค่อยมาใส่ไล่อีกทีนึงเย็บปากเข้าไป หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบกระสอบ สิบกระสอบ มันมีไม้บักขามกับไม้บักม่วงนะครับ ผสมกัน อืม พื้นที่ตัวนี้ก็ประมาณสิบสอบก็ก็ถือว่า ได้อยู่ครับ เพราะว่าตะแกรงมือนี้ผม ซ่อนเป็นสองชั้นเลยนี่ ชั้นแรกเมื่อวานฮ้อนๆแล้วมันอันน้อยมัน มันหล่นออกน้ำนี่น้อยสีมั้งครับ นี่น้อยสีมันออกน้ำ ก็เลยว่า เดี๋ยวสิเอาอีกอันหนึ่ง นี่ เห็นบอกมันหล่น หลุดออกไปได้ เวลาหลานสองคนมันก็เอา บัดนี้ก็เลยเอาอีกอันหนึ่ง วางขวางมันเลย ติดว่าสิติดอยู่นี่นี่แหละครับมันบ่ไปใส่เขย่าก็ เทเอา นี่ ขาดตัวนี้ก็จักไม่ได้บุ กันแล้วตัวนี้แล้วคือสิเอาตัวนี้ต่อแล้วครับ กันว่ามันบ่ ใหม่สนิทดีปานใดก็สิ เอาน้ำรดเอาแล้วก็ตากแดด อืม เนาะอ่ะ เดี๋ยวทำงานต่อก่อนครับตัวนี้ก่อนครับ